สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงวันวาเลนไทน์ครับ เพราะว่าวันที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้เป็นวันที่ตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีนะครับ คือวันที่ 14 กุมภาในปี 2560 นี้นะครับ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ คุณนึกถึงอะไรครับ แล้วคุณคิดว่าจะต้องทำอะไรบ้างในวันวาเลนไทน์ครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายๆคนคงจะนึกถึงดอกกุหลาบ ของขวัญ ช็อกโกแลต หรือการ์ดสารภาพรักอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งทุกอย่างที่ผมพูดมานะครับ มันมักจะเป็นสิ่งของที่คนจะมอบให้กันในเชิงความสัมพันธ์แบบชู้สาวนะครับ ความสัมพันธ์แบบชู้สาวนี่ไม่ใช่หมายความว่าผิดศีลธรรมนะครับ หมายความว่ารักกันแบบอยากเป็นแฟนกันอย่างนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในปัจจุบันนี้บางครั้งมันเลยเถิดไปถึงการมีเพศสัมพันธ์กันด้วยนะครับ คือแน่นอนนะครับหลายๆคนก็หวังที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคนที่คุณรักในวันวาเลนไทน์นะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของวันวาเลนไทน์จริงๆนะครับ เชื่อผมเถอะครับ คนโสดก็สามารถมีวันวาเลนไทน์ที่สวยงามได้นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเปลี่ยนความคิดของคุณที่มีต่อวันวาเลนไทน์นะครับ วันวาเลนไทน์ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่ามันคือวันแห่งความรักครับ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ รักพ่อนะ รักแม่นะ เฮ้ย กูรักมึงว่ะ เฮ้ย ไอ้ตูบ ฉันรักแก หรือว่าเสื้อตัวนี้ โอ้โห ฉันรักมากๆเลย คุณนึกออกไหมครับ ว่าความรักนะครับ มันไม่จำกัดรูปแบบนะครับ คุณสามารถรักได้แบบไหนก็ได้นะครับ รักแบบเพื่อน รักแบบพี่ รักแบบน้อง รักแบบแฟน รักแบบพ่อ รักแบบแม่ รักแบบสัตว์เลี้ยง รักแบบทุกอย่างครับ ความรักมันไม่มีรูปแบบครับ อีกทั้งมันไม่จำกัดสถานะด้วยครับ คุณจะรักคน จะรักสัตว์ หรือรักสิ่งของ มันก็คือความรักทั้งหมดนะครับ อีกทั้งมันยังไร้พรมแดนซะด้วยนะครับ บางครั้งคุณอยู่ห่างไกลกับสิ่งที่คุณรักเป็นร้อย เป็นพัน หรือเป็นหมื่นกิโล แต่คุณก็สามารถรักได้ครับ นั่นแหละครับ มันคือความพิเศษของความรัก และมันทำให้ผมไม่สามารถให้คำจำกัดความของความรักได้นะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่เกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์มันไม่ใช่เป็นเพียงวันที่คุณเอาไว้ใช้แสดงความรู้สึกดีๆต่อคนที่คุณรู้สึกสัมพันธ์แบบชู้สาวนะครับ แต่มันเป็นวันที่คุณจะได้แสดงความรักต่อทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนหรือทุกอะไรก็ตามที่คุณรักนะครับ ทุกวันนี้ผมเห็นคนโพสต์ในเฟซเยอะมากๆเลยนะครับว่าวันวาเลนไทน์แล้วยังไม่มีคนควงเลย วาเลนไทน์นี้เหงาจัง ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงมีความคิดแบบนั้นนะครับ ทำไมคุณไม่ลองหยุดและมองไปที่รอบๆตัวของคุณครับ รอบๆตัวของคุณมีคนที่รักคุณและคนที่คุณรักเยอะมากนะครับ เพียงแต่คุณเป็นหน้ามืดตามัวไปมองว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันที่ต้องแสดงความรักต่อแฟนแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์นี้นะครับไปบอกกับทุกคนที่คุณรู้สึกรักเขาเลยนะครับว่าคุณรักเขาครับ เชื่อผมนะครับว่าคุณจะได้สิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ แต่แน่นอนครับถ้าเป็นในประเทศไทยนะครับน้อยคนนะครับที่จะนึกถึงว่าวันวาเลนไทน์คือวันแห่งความรักครับ ส่วนมากเขาจะนึกว่าวันวาเลนไทน์คือวันที่เอาไว้แสดงความรู้สึกดีๆต่อแฟนหรือคนที่รู้สึกดีๆแบบชู้สาวนะครับ และผมก็มีหลายๆอย่างที่จะมาบอกเพื่อเตือนสติน้องๆวัยรุ่นนะครับที่กำลังเห่อวันวาเลนไทน์ว่าวาเลนไทน์จะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ต้องซื้ออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นให้แฟนนะครับ ผมเคยได้ยินประโยคนึงมาแล้วผมชอบมากๆนะครับ เขาบอกว่าคนที่ได้กุหลาบมากที่สุด มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาน่าอิจฉามากที่สุดนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ คนที่ไม่ได้ดอกกุหลาบสักดอก เขาอาจจะมีความรักที่น่าอิจฉาที่สุดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นประโยคที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะผมได้ฟังมาแล้วผมรู้สึกว่ามันใช่ครับ มันคือชีวิตจริงของมนุษย์เลยครับ เพราะทุกวันนี้คนเราเป็นวัตถุนิยมไปแล้วนะครับ เวลาได้ของที่มีค่ามากก็จะรู้สึกว่าเขารักเรามากอย่างนี้นะครับ แต่เชื่อผมนะครับ ของขวัญที่มีค่าที่สุดบางครั้งก็อาจจะลงทุนน้อยที่สุดนะครับ เช่นคุณอาจจะเอาเศษกระดาษมาพับเป็นรูปหัวใจเป็นร้อยๆพันๆดวงแล้วมอบไปกับคนที่คุณรักนะครับ ผมว่าอันเนี้ยมันมีค่ามากกว่าคุณเสียเงินแพงๆเพื่อซื้อดอกกุหลาบและมอบให้คนที่คุณรักเพื่อหวังให้เขารักคุณกลับนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นเดือนแห่งความรักจริงไหมครับ แต่ทำไมเดือนกุมภาถึงมีวันน้อยกว่าเดือนอื่นๆในปีล่ะครับ เห็นไหมครับ มันน่าคิดนะครับ เพราะว่ามันกำลังบอกเราครับ มันกำลังบอกเราว่าความรักเนี่ยจะสั้นหรือยาวมันไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลาที่คบกันมานะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะทำทุกวินาทีให้มันมีค่ามากแค่ไหนต่างหากครับ เชื่อผมนะครับ บางครั้งการใช้เวลากับคนที่รักให้มีค่าเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ได้มีโอกาสมากนะครับ ถ้าคุณมีโอกาสคุณใช้เวลาให้มันคุ้มค่าที่สุดจะดีกว่านะครับ และในเมื่อพูดถึงเรื่องความรักแล้ว ผมคงจะข้ามเรื่องเพศสัมพันธ์ไปไม่ได้นะครับ เพราะมันก็เป็นสิ่งของที่คู่กันอยู่แล้วนะครับ ผมมีประโยคประโยคนึงที่อยากจะให้ทุกคนจำเอาไว้และเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพศสัมพันธ์ไม่ได้นำไปสู่ความรักนะครับ แต่ความรักต่างหากที่จะทำให้คนสองคนอยากจะมีความสัมพันธ์แบบที่ลึกซึ้งกันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีคนมาขอมีเพศสัมพันธ์กับคุณ แล้วบอกว่าเขาจะรักคุณมากๆกัน อันนั้นคุณอย่าไปเชื่อเลยครับ อันนั้นคือเขาต้องการตัวคุณต้องการร่างกายคุณมากกว่าที่ต้องการความรักครับ การแสดงความรักมันมีเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่มีเพียงเพศสัมพันธ์อย่างเดียวครับ รู้ไหมครับ บางครั้งการที่คุณแค่ถามว่ากินข้าวยัง สบายดีไหม เป็นห่วงไหม อันนั้นมันคือการแสดงความรักที่ลึกซึ้งมากกว่าการบอกรักหรือการมีเพศสัมพันธ์ซะอีกนะครับ ซึ่งการจะรักหรือไม่รักใครเนี่ยเรารู้ได้ด้วยตัวเองครับ ไม่ต้องให้ใครมาบอก นั่นแหละครับก็คือทั้งหมดของเรื่องวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักที่ผมอยากจะบอกต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็มีข้อคิดเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณทุกคนนะครับ ว่าอย่าไปยึดติดกับวันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันที่ใครก็ไม่รู้อุปโลกขึ้นมานะครับ เพราะคุณสามารถทำให้ทุกวันเป็นวันแห่งความรักสำหรับทุกคนที่คุณรักได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ